สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ก็มาพูดมาคุยกันอีกนะจ๊ะอยู่โรงเรือนดอกไม้พ่อใหญ่นะจ๊ะมื้อนี้นกจะมาพูดแทรกเกี่ยวกับอ่าเรื่องเล็กๆน้อยๆของทางสวีเดนที่แตกต่างจากบ้านเฮานะจ๊ะมื้อนี้นกจะมาพูดมาคุยเรื่องถนนนะคะ การเฮ็ดถนนของประเทศสวีเดนจะแตกต่างจากเมืองไทยนะคะ ทุกอย่างเขาจะใช้เทคโนโลยีนะจ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าเขาจะบ่ได้ใช้คนหลายคือบ้านเฮานะจ๊ะแล้วเขาก็บ่ได้ใช้เหล็กนะคะ ที่สำคัญบ่ได้ใช้เหล็กนะคะ บ่ได้ฟังผิดนะคะบ่ได้ฟังบ่ได้ฟังผิดคือนกเว้าอีหลีว่าประเทศสวีเดนเฮ็ดถนนบ่ได้ใช้เหล็กนะจ๊ะบ้านเราจะใช้เหล็ก ปรับดินใส่เหล็ก แล้วก็ใส่ซีแพคแล้วก็ยางบักตอยเทิงๆนะจ๊ะแต่ว่าอยู่นี่ก็คือบ่ได้ใส่เหล็กนะจ๊ะปรับดินยางบักตอย ปรับดินยางบักตอยนะจ๊ะก็คือยางบักตอยจะหนาแล้วเวลาเขาเฮ็ดถนนใหม่นี่เขาจะอ่าใช้เทคโนโลยีกันนะจะใช้รถรถตัดคล้ายๆจกเข้าไปเป็นรูแต่ว่าเสมอกันนะคะพื้นเสมอ มีเครื่องจกเข้าไปเป็นแบบว่าคือเป็นหน้ารถแทรกเตอร์จั่งซี้คล้ายๆปาดปาดหน้าถนนออกนะคะมันก็เป็นรูเป็นรูเป็นรูลงแต่รูเสมอกัน แล้วก็มีรถปัดทำความสะอาด เพื่อสิปัดแล้วก็ดูดฝุ่นออก รถที่สาม ก็คือรถ อ่าบ่แม่นซีแพ็คเด้จ้ะจะเป็นอ่ายางบักตอย ยางบักตอยลงพอยางบักตอยลงเสร็จรถบด รถบดบดสองรอบ คือมันเป็นอีหยังที่แบบอืมเทคโนโลยีของเพิ่นบ้านเพิ่นนี่สุดยอดมากๆเลยการทำถนนของบ้านเพิ่นนี่สุดยอดเลยต้องยกให้ แบบว่าบ่บ่ได้ใช้คนหลายแล้วก็แนวบ้านเพิ่นบ่มีรถหลายคือบ้านเฮาเนาะจ้ะมีรถหลายแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีรถหัวลากรถบรรทุกรถอ่าซีแพ็คหลากหลายคือบ้านเฮาเนาะจ้ะบ้านเฮามันหลายเกินขนาดนะจ้ะถ้าสิมาใช้ถนนแบบนี้คงสิพังเนาะจ้ะ เวลาเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ก็ง่ายมากเลยการที่เอารถมา ตัด ควักช่วงหน้าออกแล้วก็รถทำความสะอาด แล้วก็ ยางบักตอยราดรถบดเป็นอิหยังที่ง่ายมากๆเลยการเฮ็ดถนนการเฮ็ดงานบ้านเพิ่นมันง่ายแทบทุกอย่าง มันบ่ได้ใช้คนหลายใช้แต่อ่าเทคโนโลยีมันเป็นอิหยังที่ทึ่งมากๆเลย นกก็จะสอดแทรกอ่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อ่ามีให้เพื่อนๆฟังนะจ๊ะที่นกมาเห็นแบบว่าที่มันแตกต่างจากบ้านเฮาหลายๆคนอาจจะทำคลิปที่เกี่ยวกับอ่า วัฒนธรรมหรือว่าโน่นนั่นนี่หลายๆอย่างให้อ่าคนศึกษาแต่สำหรับนกนกเฮ็ดเรื่องบ่เป็นเรื่องเนาะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าก็อยากเว้าเนาะสอดแทรกเข้าไปเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมฟ้าใสฟ้าใสเป็นแม่ค้าเก่าค่ะก็เลย เว้าบ่มีสคริปต์ค่ะแต่ว่าเว้ามักเว้ามักเว้า <laughs> เว้าไปเรื่อยๆเว้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ว่ามักเว้าขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆที่มีให้ฟ้าใสนะคะขอบคุณเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>